ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
หลวงตาสิ้นคิดเจ้าอาวาสวัดบ่อน้ำพระอินทร์ นำพระสงฆ์และแม่ชีกว่า ห้าร้อย รูป ร่วมบริจาคโลหิต เก็บไว้ใช้ช่วยรักษาชีวิตกำลังทหารแนวหน้า ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งนอกจากคณะสงฆ์และแม่ชีแล้ว ยังมีประชาชนที่ทราบข่าว เดินทางมาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ การบริจาคโลหิตที่วัดทำกันเป็นประจำต่อเนื่องทุกๆ สาม เดือน โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษาวชิราลงกรณ์ มาออกหน่วยเปิดรับบริจาคถึงที่วัด ครั้งนี้ก็เช่นกัน บรรดาพระสงฆ์และแม่ชีต่างให้ความสำคัญ มาร่วมบริจาคเลือดกันมากขึ้น เพราะเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดน ทหารแนวหน้าได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมาก็ให้ความช่วยเหลือกำลังทหารที่อยู่แนวหน้ามาโดยตลอด โดยเฉพาะครั้งนี้การสู้รบยาวนานมาเกือบสิบวันแล้ว ทางกำลังคนในมูลนิธิหลวงตากว่า หนึ่งร้อย คน ก็กระจายส่งอาหารของใช้จำเป็นไปมอบให้ด้วย
เพราะว่าเราจะนำโลหิตหรือเลือดเนี่ยไปสำรองไว้ เพราะว่าเกิดเหตุสงครามการสู้รบอย่างเงี้ยมันมันต้องเสียเลือดเสียเนื้อน่ะเนาะ ต้องการเลือดจำนวนมากเนาะทางพุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็เลยกับ ประชาชน ใครก็ได้ภายนอกปกติพวกเราพันกว่าคนอยู่ในวัดเนี้ย ก็บริจาคทุกสามเดือนอยู่แล้วเลือดเนี้ยเพื่อจะเป็นสำรองไว้กับโรงพยาบาลห้าสิบพรรษา
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์